สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวกระดาษสีน้ำเป่าหงอะคาเดมี่นะคะ ความหนา 300 กรัมนะคะ พอแกะออกมาจากห่อเนี่ยมันก็จะมีกระดาษรองพื้นอยู่นะคะ เป็นสีเนื้อๆเนาะ แล้วด้านสันเนี่ยมันก็จะเป็นสันกาวติดกันหมดเลยนะคะ กระดาษก็จะแบบติดกันหมด ทีนี้เราก็จะมาเริ่มแกะโดยที่ข้างบนเนี่ยเขาจะมีร่องตรงกลางนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเอาคัตเตอร์กรีดจากตรงนี้นะคะ พอเราเอากระดาษรองออกแล้วเนี่ย เวลาเราจะใช้กระดาษจริงเนี่ย เราก็มากรีดจากตรงนี้เหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ หลังจากที่เราได้ทดลองใช้กระดาษนี้เป็นครั้งแรกอะนะคะ เราก็รู้สึกว่ามันจะมีความอุ้มน้ำมากกว่ากระดาษที่เราเคยใช้มานะคะ ก็คือในช่องช่องหนึ่งเนี่ยตอนที่เราลงน้ำไปเนี่ยมันสามารถอุ้มน้ำได้เป็นระยะเวลานานพอสมควรนะคะ ตอนที่เราแบบเติมสีเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย เราก็มีระยะเวลาในการทำงานได้มากขึ้น ไม่ต้องแบบว่ารีบอะไรขนาดนั้นนะคะ แล้วก็โดยส่วนตัวของเรานะคะ เราเป็นคนที่เวลาระบายสีน้ำเนี่ย เราชอบทำทับกันหลายๆครั้งเหมือนสีโปสเตอร์อะค่ะ เราก็มีความรู้สึกว่ากระดาษเนี้ยมันก็ยังสามารถต้านอยู่นะคะ ก็คือยังไม่เกิดความแบบโก่งงอหรือว่าความเป็นขุยขึ้นมา เพราะว่าถ้าเทียบกับ100ปอนด์อะไรทั่วๆไปอะค่ะ ราคาเกรดนักเรียนทั่วไปเนี่ย มันก็พอเอาน้ำมาลงนิดนึงมันก็จะเริ่มโก่งแล้วใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ยหลังจากที่เราลงทับซ้ำๆอะ หลังจากที่ทำงานเสร็จอะ กระดาษก็ยังอยู่เรียบเนียนเหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่มีรอยอะไรเลย แต่จริงๆกระดาษสีน้ำเนี่ยมันก็แล้วแต่รสนิยมส่วนตัวของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ ว่าชอบแบบวาดรูปอะไรหรือว่าชอบต้องการให้มันอุ้มน้ำหรือต้องการให้มันแห้งเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปลองใช้กันดูเนาะ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวสั้นๆไว้แค่นี้นะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะคะ